บรรุษไงมาพอต้องการเมีงกับลูกเพื่อเป็นการตอบแทนที่พ่อเลี้ยงลูกมาที่สําคัญลูกอย่าลืมบุญคุณของพ่อแม่เดอ้อเพราะว่าพ่อแม่นี้เป็นคุณกาเนิดลูกมาเอ้ยพ่อตั้งใจพ่อเลี้ยงลูกแต่น,น้อยจะอดใหญ่น่ะนพ่อเมื่อยบอแพทสิบ่เมื่อยลูกแล้วตอน,นอยีงน้อยลูกขี้ให้บ่ ขี้ใหุ้ดกังคำกังคืนกับบาดรับในนอนขี้กะให้กินนมกะให้เหนียวกะให้แม่เจ้ากับบาดอยู่ได้เศ้าจักบจักปอนนมปอนข้าวอีพ่อกระบาดอยู่ได้เศ้าสักผักขี้สักผ้าเหนียวซอกอยู่ซอกกินมาให้แม่เจ้าเก็บทางเมยทางลำบากเลบัดเจ้าใหญ่ามาพลแหลวมีลูกมีเมียจริงสิฮู้ บรรุษไงมาพ่อต้องการเลีายงกับลูกเคยพิการตอบแทนที่พ่อเลี้ยงลูกมาพ่อี่บทต้องการยังจากลูกดอขอเพลงให้ลูกเป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคมลูกอย่าไปมัวมองกับสิ่งเสพติด กับสิ่งที่บดีให้ลูกตั้งใจหาเงินห้าคำให้กุมตุนเองถ้าลูกเห็นได้ซํำนั้นพ่อก,ก็ดีใจสุดๆแล้วที่สํำคัญลูกอย่าลืมบุญคุณของพ่อแม่เดอ้อเพราะว่าพ่อแม่นี้เป็นคุณกำเนิดลูกมานโดยพ่อลูกสัญญาว่าจะเป็นคนดีของพ่อแม่และสังคมบาทลูกงี้มาลูกจะเบิ่งแยง,งและเลี้ยงดู และตอบบุญคุณพ่อแม่